กึ่งไม่ไม่ไม่ต้องใส่มือ
โอ้ย อ่ะทำไมไม่กลางไว้ โอ้ย
แม่ต้องจะกองอันไหน ให้กองไว้ก่อน
ฮะ อืม
แม่กองไว้ก่อน
ในก่อนเคี้ยวหมดยัง ยังไม่หมดเลย
บอด
หมด หมดยังคะ
บอด
อ้าปากก่อน อืม
หนึ่ง
<laughs> ทำไมอะลูก
ไม่กินแอปเปิ้ลหมดเลย
อืม คุณแม่กินหมดเลยเหรอคะ เหรอคะ
อืม
กัดใคร <coughs> กัดใครเนี่ย
กัดไหม
กัดใครมั่งคะ
กัดนี้
อ้าว กัดเน่าเหรอ เน่า เน่าต้องหนีไหม
อืม
เน่าหนีไหมลูก
อืม
ให้เน่าหนีไหม
อืม
เน่าหนีไหม
อืมไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อ๋อ บอกเน่านะลูก อ่ะ น้องไม้บอกเน่าหน่อย
กระโดดขึ้นไปนู้นเลย
เออ ใช่ใช่ใช่
กระโดดขึ้นไปนู้น
เออ ขึ้นไปนู้นเลย แล้วน้องไม้วิ่งหนีไหมลูก
ไม่หนี
แม่วิ่งหนีไหมคะ
หนี
ป๋าล่ะลูก วิ่งหนีเหมือนกันเหรอ อาจิ๋วล่ะคะ วิ่งหนีเลยเนาะ ไม่มีใครอยู่เลย แล้ว แล้วมังกี้วิ่งตามทันไหมคะ ทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ท่านนั่นนอนตอนนี้
อืม ให้น้องนอนตรงนี้ ฮะ
กว่าเหรอ เนี่ย ตอนนี้นะ
เออ ให้เน่านอนตรงนั้นดีกว่า เออ เดี๋ยวเน่าโดนมังกี้กัดเอาทำไง
ก็เดินขึ้นมานู้นเลย
ใช่ แม่ แม่รีบหนี หนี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 อย่างนี้เลยอ่ะ สวยไหม
จ้า
สวยไหมคะ
จ้าจ้า
อืม สวยไหม
จ้าจ้า
ตัวนี้ สวยไหมคะ แม่สวยแล้ว
จ้า
ทายาโอ้ ทายาเนี่ย อืมนี่ทาอะไรคะ อันนี้ทาอะไรคะ ฮะ คุณนาเมทาอะไรคะ
ทำไมออกมาเปล่า
ฮะ
ทำไมออกมาเปล่า
อืมออกมา กินดีๆนะกดนะ อืม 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 อืมสวยค่ะ เอาจุ่มสิคะ อืม อะไร อันนี้ทำอะไรคะ เปิดแล้วนะลูก เปิดมาแล้ว อ่า
ได้ได้ ได้ได้
อืม อืม
ได้
อืมใช่ค่ะ
เจ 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 เจเจเจ
Good
เจ
Good
ไป
สีอะไรคะ
กินเลย
ท้ายไหมอ่ะ
เงเงเง
อื
เงใจเง
ม
เง
อ่ะทาให้ไหมค่ะ
เง
เก็บละเก็บ ออกมาแล้ว
ไม่กลับ
หืม
ไม่กลับ ไม่ปิดทำไง เฮ้ย อย่า เฮ้ย
อืมโอ้โหเปิดได้ด้วยอ่ะ เก่งปะเนี่ย หืม
เงเงเง เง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  เง
อืมน้องเพลง
เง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 
อืม กินได้แล้วนะลูก กินไม่ได้นะ อืม อืม
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
อาทาให้คุณมีมั้ง
เอ้า เปิดแล้วนี่ไง
ค่ะ
จึงลองเปิด
ปิดได้เหรอคะ
เอ้า เปิด กำลังเปิดให้แล้ว
ค่ะ
ฮะ เอ้า ก็กำลังปิดอยู่
ค่ะ ค่ะ แล้วจะได้ทาไหมคะวันนี้ฮะ
จ้าจ้า
ได้ทา
เจ๊จึงลองเปิดอยู่เปิด
ค่ะ
ตรงนี้เปิดเนี่ย มันเปิดได้
เดี๋ยวดีเดี๋ยวจิ้มตานะอื
อ่า
มไม่ทาอย่างนี้สิ ทาทาดีๆทาดี อ่าโอเคสวยละปิดเอามาให้ใครเนี่ย
ทำนึกเลย
<laughs> ทาลิปให้คุณมีเหรอ อืม อืมอืม น้องไม้ทามั่งสิ อืมสวยแล้ว เก็บพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเมง เอาแต้มนี้ ที่ทาอะไรลูก ที่ทาอะไรคะ
ที่ทำมั้ง
อืมของใครคะ ของใครลูก อันนี้ของใครคะ
เอา
เอาเอาเอา อืมสวยสวยสวย พอละสวยละ สวยแล้วค่ะ
อืมให้ทำไง
แม่ทำเมาส์สิคะ สวยเลย
เด็ก ถามมือมั่ง
โอ้ย <laughs> นั่นเนอะทำมือไม่ได้ครับ อืม อืม สวยจังเลยเนี่ยคนเนี้ย โอ้ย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 
จะมานะ
อืมค่ะ
จะบอกติ ไม่ไม่เป็นไรนะ
<laughs>
จะหนึ่งไข่ จะหนึ่ง
ค่ะ ตาติดจมูกไหมอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรใช่ไหมลูก <laughs> ฮะเป็นไรปะคะ
อย่า
มา อืมสวยแล้วลูก สวย
เอาปากสิ
<laughs> ที่ทาปากไว้ที่จะอ้าปากทำไมลูก
อืม เนี่ย
ได้ แม่ตาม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  แม่ตาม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  ยกล้อยกล้อ อืม ไปแล้วป้าระวังนะ โอ๊ย กลับมา น้องมาเบาเบาเดี๋ยวล้ม นั่น เอ้า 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 ไปไกลเลยอ่ะ เอ้ย ฮะ แบงค์ อื อืม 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 เดี๋ยวก็ล้มลงไปเนี่ย แฮ่
<laughs>
ไปนู่นไปไหนอะคะ น้ำมันจะไปไหนคะ จ้าเอ <laughs> จ้าเอ สวยจัง ไหน ไม่เห็นหน้าเลย ไม่เห็นหน้าเลย สวยเปล่า
ตา
เอามือไขว้หลังแล้วด้วย ไปลูกไป น้อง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  พอแล้วไปขึ้นรถขึ้น
จำเลย จำเลยหน่อยหน่อย
ไป
ไป
เอ๊ะติ๊ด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 เอ๊ะ ทิ่มตาหมดนั่นน่ะ เอ๊ะ ใส่คอซะเลย เบนเบนยังไงเบนเบน ยิ่งสองสาม เบนเบนเนี้ยหมา เบนเบนเนี้ยคะ มีเบนหยา เบนยังไง <laughs> ตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไร มีถามตัวอะไรนก เบิร์ด ใช่ไหม นก ไปใหม่เร็ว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 ไปใหม่ไปใหม่ เอ้ย
เอ้ยล้ม
จ้าเอ๋ สวยไหมบอกยายสิสวยไหม บอกยายสวยไหมคะ ถามตาที่ตาสวยไหมคะ โอ้ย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 